เจ้าเสียงแปดสูบครับพิเชษพันแสงแล้วก็ดาวรุ่งตะกร้อหลีก็จะเป็นน้องภูตะวันโสภาครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นเจ้าต้นฮะวิชาญเต็มโคตรฮะแล้วมาชมการแข่งขันในคู่นี้กันต่อครับเริ่มนะครับ 0-0 ไม่ใช่ฮะคนละทีมนะครับก็ปีนี้ส่งมากองทัพบกส่งมา 3-4 ทีมฮะ เสิร์ฟลูกนี้ปั่นยอดโอ้อย่าเกี่ยวมาครับทางนี้ลงบอลลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยเลยครับเป็นแต้มของตำรวจครับ
อยู่ค่ะ เป็นไง นี่เป็นการแข่งขันนะคะอีก
แจ๊บเสิร์ฟมาไม่ข้ามลูกนี้โอ้โห7-5ครับเอาครับ ยกไปอีกครั้งหนึ่งน้องบอลลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ เสิร์ฟมานี้โอ้โหจีบที่จะเปิดเสียฮะโอ้โห
มาดูกันค่ะว่าทางฝั่งของกองทัพบกจะเข้าไปอีกทีมไหมหรือจะเป็นทางฝั่งของตำรวจที่จะเข้ารอบไปอีกทีมหนึ่งโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะทำเอาน้องซันนี่ไม่สามารถเปิดลูกนี้ขึ้นมาได้ค่ะ12-7ค่ะทางฝั่งของกองทัพบก นำใช่ไหมคะอ๋อโอเค12-7กองทัพบกนำค่ะ นี่แหละค่ะเปิดขึ้นมาอีกแล้วโอ้ โห พี่โอ ยอมแล้วจ้า7-14ค่ะน้องแก๊ปจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะเปิดศีรษะขึ้นมาได้พี่หนุ่มตั้งให้กับพี่อูลูกนี้โอ้โหยอมแล้วจ้า ยังเล่นได้ทั้งลูกช็อตแล้วก็ลูก เป็นเกมแต้มตามซะงั้นนะคะสำหรับทางฝั่งของตำรวจที่ทางพี่สาครเนี่ยเก่งไว้แล้วว่าโอ้โหพ่อน้องรอนนี่ยังซันแบ็กและแก้กลับมายังไงเอ่ยหูแต่ก็ยังต้องเป็นเกมของทางฝั่งตำรวจอยู่ดีค่ะที่สามารถคว้าแต้มนี้ไปได้ แต่ว่าอาจจะแอบขอพักนิดนึงด้วยนะคะยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วแต่เราก็จะพยายามค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
แค่เซตแรกครับมาดูว่าเอาครับบอลเปิดมายกไปครั้งหนึ่งบอลจ๋าบอลโอ้เรียบร้อยเลยครับเอานะฮะต้องขึ้นแล้วตอนนี้
คนละบอลนะคะที่ว่าบอลที่ฉีดวัคซีนไม่ครบนั้นเป็นบอลบ้านบักขามนะคะ
36 โอ้เสิร์ฟดีเอาละฮะโอ้16-14ฮะ มาดูฮะตอนนี้เสิร์ฟมาโอ้โห
เอาคืนเอาคืนเอาคืนเป็นไงล่ะ 15-19ค่ะมาดูการเสิร์ฟของน้องแก๊ปดีกว่ากฤษดาสังวังเสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะปั่นค่ะยังเปิดขึ้นมาไม่สวยก็อยากตั้งไม้ได้พี่อู้หูยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะสันนี่วิ่งเข้ากลับมาแก้กับน้องบอลลูกนี้ยังไงโอ้ยยอมแล้วจ้า เอาละค่ะน้องแก๊ปเสิร์ฟลูกนี้ นี่เสิร์ฟเข้ามาค่ะพี่หนุ่มเปิดตั้งขึ้นมาให้กับพี่อูลูกนี้เลยช็อตโอ้โห เฉียบ เฉียบมาก ตอนนี้เนี่ยมีทีมในส่วนของกองทัพบกเนี่ยเข้าไปแล้ว2ทีมนะคะแล้วก็มีกองทัพอากาศเข้าไป1ค่ะที่เหลือเนี่ยก็จะมาดูคู่นี้ว่าใครที่จะเข้าไปสู่รอบ4ทีมสุดท้ายค่ะ มาค่ะเอาแล้วค่ะยังแกะเปิดขึ้นมาได้ซันนี่ตั้งให้กับน้องบอลลูกนี้ยังไงโอ้โหยังเตะเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะโอ้ยยังค่ะยังแก้ไขกันได้อยู่ลูกนี้โอ้โห แพ้ให้กับนี่ไงใช่ไหม
ใช่
โทนี่แพ้กับโทนี่นะคะเมื่อวานนี้ เอาละค่ะเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้ยติดบล็อกคู่ค่ะเป็นการขึ้นบล็อกคู่ของพี่อูนะคะกับทางฝั่งของโทนี่ โอ้โหจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเซตแรกค่ะทางฝั่งของกองทัพบกสามารถคว้าชัยชนะมาได้ค่ะ เด็กดื้อต้องโดนตีจุดๆแล้วอะไรต่อครับแอนโอ้ยเมื่อกี้ลืมไปแล้ว status เมื่อกี้อะ
อะไรนะเด็กดื้อต้องโดนตีถ้าเด็กของพี่ก็ต้องโดน อะไร
โดนใจเหรอ
โดนใจ
ไม่รู้จำไม่ได้ มาแล้วค่ะเซตแรกชนะไปแล้วสำหรับกองทัพบกนี่เป็นเซตที่2อ่ะโอ้ย และยังเปิดเกมทำมาได้ดีค่ะสำหรับทางกองทัพบก มาแล้วค่ะโอ้ยเปิดไม่ดีค่ะแล้วลูกเนี่ยมันก็ แชร์ไปให้แล้วครับสมาคมตาบอด <laughs> ให้ฟังแต่เสียงใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว พี่หนุ่มตั้งให้พี่อู้ยังติดบล็อกอยู่ค่ะ แต่ว่าแก้ไม่ได้อะลูกมันดันไปกระแทกสันเน็ตแล้วก็ลูกออกไปค่ะ ชิงวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะ คุณหนุ่ยบอกว่าเชียร์โทนี่ครับ มือกลองพญาไก่ฟ้าโหตีกลองมันมากเลยค่ะ5 เท่ากันค่ะ เป็นเซตที่2ค่ะ5 เท่ากันโทนี่เสิร์ฟลูกนี้มาแล้วค่ะเปิดขึ้นมาได้น้องซันนี่ตั้งมาลูกนี้น้องบอลโอ้โหมันไกลไปนิดนึง การตั้งในครั้งนี้มันกลางคอร์ดไปนิดนึงค่ะ สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารตำรวจสู้ๆก็มาตอนนี้สกอร์อยู่ที่6 เท่ากันค่ะแล้วจะเป็นฝั่งน้องแก๊ปที่เสิร์ฟ แก๊ปเสิร์ฟลูกนี้ไปแล้วค่ะปั่นหยอกค่ะพี่หนุ่มตั้งขึ้นมาได้โอ้พี่อูเล่นช็อตกับลูกนี้แก๊ปโอ้ยขาไม่ทันคือพายน้องพยายามที่จะสไลด์เข้าไปเปิดแล้วมันไม่ทันนะคะสำหรับน้องซันนี่8-7ค่ะ กองทัพบกจะเป็นฝ่ายส่งลูกโดยน้องโทนี่มาแล้วโอ้ยลูกดีด้วยค่ะน้องซันนี่ก็แบบ เหมือนเก๊ๆกังๆลูกออกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยทานกาแฟหรือเปล่า8-10ค่ะสกอร์อยู่ที่8-10ตำรวจตามอยู่ค่ะเอาละค่ะเปิดมาลูกนี้ทัพบกจะได้ไหมโอ้ยลอดช่องอีกแล้วจ้า หวานเจี๊ยบ นี่เป็นเซตที่2นะคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะซันนี่ตั้งไม้กับน้องบอลลูกนี้ตุ้ยบล็อกหลังคู่แต่ว่าบล็อกไม่ได้นะคะลูกนี้ยังไม่ทำผลได้ค่ะเป็นทางฝั่งของตำรวจค่ะขยับตามขึ้นไปแล้วค่ะ10-15ค่ะทางฝั่งของน้องแก๊ปนะคะจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟและแต้มยังตามอยู่ค่ะตำรวจ10-15ค่ะ มาแล้วค่ะพี่อูโอ้โห10-16ยังไหลไปเรื่อยๆค่ะถ้าเป็นแบบนี้นะคะต้องจบกันในเซตที่2อย่างแน่นอนค่ะพี่สาคร เอาละค่ะมาดูกันต่อค่ะ10-13ค่ะโทนี่จะเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟมาแล้วค่ะ โอ้เสียค่ะออกนอกวงกลมค่ะสำหรับน้องโทนี่นะคะพ่อของน้องรอนนี่และน้องเรนนี่ค่ะเสิร์ฟลูกนี้ออกนอกวงกลมนะคะ
18-15ครับมาลุ้นกัน เสิร์ฟมาเปิดโอ้ยดันหรือเปล่ายังได้ครับโอ้เรียบร้อยเรไรครับลูกนี่โดนไปที่คานข้างบนแล้วฮะถือว่าเป็นลูกฟาวล์ครับเป็นแต้มให้กับทหารบก
สาคร
เอ้ยคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
น้องโทนี่ลูกนี้เสิร์ฟมาอุ้ยลูกออกค่ะ
โค้ชเขาจะไลฟ์ให้
เอาละค่ะตั้งมาลูกนี้จบไม่จบจบไม่จบโอ้ยจบค่ะนับศพตำรวจได้เลยโอ้โห กลายเป็นว่าในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ทีมเดี่ยวชายมีเพียงกองทัพบกเข้าไปถึง3ทีมเขามาเต็มจริงๆค่ะสำหรับปีนี้พี่สาคร
โอ้โหสุดๆจริงๆครับถือว่ากองทัพบกนี่ในรอบนี้ผ่านเข้าไปในรอบ4ทีมและ3ทีมด้วยกันนะครับก็เหลือทีมทหารอากาศ1ทีมนะฮะ
คุณอเนกเอกอนันต์บอกว่าวาเลนไทน์มีแค่วันเดียวแต่ถ้าคุณมาคบกับผมคุณจะมีทุกวันครับ
โอ้โหคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ไปปิดเลย
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไว้เราไปชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในรอบรองในส่วนของตะกร้อคู่นะคะตอนนี้เราขอให้ทุกคนไปพักผ่อนทานข้าวกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ